สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง 5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย 5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย นิสัยคือพฤติกรรมทางกาย วาจา และใจ ที่คนเรามักคิด พูด และทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องจนเคยชิน จนติดเป็นโปรแกรมอัตโนมัติประจำตัวที่ต้องทำเป็นประจำ หากไม่ได้ทำก็จะรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง นิสัยมีสองประเภทคือ นิสัยดีกับนิสัยที่ไม่ดี ผู้ที่มีนิสัยดีก็จะคิดดี พูดดี และทำดีเป็นปกติ ดังนั้นคนที่มีนิสัยดีจึงมักจะทำความดีอยู่บ่อยๆ ซึ่งจะมีผลให้ประสบความสุขความเจริญ ความสำเร็จ และบังเกิดบุญกุศลแก่ผู้นั้นอีกด้วย ในทางกลับกัน ผู้ที่มีนิสัยไม่ดีก็มักจะคิดไม่ดี พูดไม่ดี และทำไม่ดีเป็นปกติ ทำให้บังเกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนล้มเหลว และบาปอกุศลแก่ชีวิตของผู้นั้น นิสัยจึงถือเป็นสิ่งที่บงการให้คนเราประพฤติดีชั่ว และกำหนดบุญบาป หรือสุขทุกข์ของแต่ละคนได้ ดังนั้นทุกคนจึงควรปลูกฝังนิสัยที่ดีให้แก่ตนเอง ด้วยการหมั่นคิด พูด และทำในสิ่งที่ดีอยู่เป็นประจำ สถานที่ที่สามารถใช้ปลูกฝังนิสัยของเราได้เป็นอย่างดี มีอยู่ 5 แห่งด้วยกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเราตลอดชีวิต สถานที่ 5 แห่งนี้มีอิทธิพลต่อนิสัยใจคอ ความสุข และความเจริญของเรา และเป็นแหล่งก่อให้เกิดนิสัยของเรา เพราะว่าเราต้องคิด พูด และทำสิ่งต่างๆ ในสถานที่ทั้ง 5 แห่งนี้อยู่เป็นประจำ ซึ่งได้แก่ ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องอาหาร และห้องทำงาน ห้องที่ 1 ห้องนอนหรือห้องมหาสิริมงคล คือห้องที่พัฒนานิสัยในการรักบุญกลัวบาป โดยมีหลักธรรมประจำห้องคือ ปลูกฝังให้มีสัมมาทิฏฐิ 10 ประการ และฝึกให้มีสัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการฝึกนิสัย คิด พูด และทำดีตลอดทั้งวัน ซึ่งลักษณะห้องนอนที่ดีนั้นมี 6 ประการด้วยกันคือ 1. อากาศปลอดโปร่ง ตั้งอยู่ในทิศทางลมที่ผ่านเข้าออกได้สะดวก 2. ไม่แคบหรือกว้างจนเกินไป 3. ตกแต่งด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ดูแลรักษาและทำความสะอาดง่าย 4. ไม่นำโทรทัศน์ สัตว์เลี้ยง อาหาร และเครื่องดื่มเข้าไปในห้องนอน 5. ไม่ประดับตกแต่งด้วยภาพลามกอนาจารและภาพอื่นๆที่ไม่สมควร 6. หมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้มีฝุ่นละอองจับหรือหยากไย่เกาะ วิธีการใช้ห้องนอนอย่างถูกต้อง ห้องนอนโดยปกติแล้วเป็นห้องที่เราใช้พักผ่อนนอนหลับ โดยก่อนนอนให้เราสมาทานศีล สวดมนต์นั่งสมาธิ และทำการสำรวจบุญที่ตนเองได้กระทำไว้ตลอดทั้งวัน หากอยู่ร่วมกันกับครอบครัว ก็ให้ตักเตือนอบรมสั่งสอนสมาชิกในครอบครัว เล่าธรรมะก่อนนอน วางแผนการทำบุญและการทำงานในวันรุ่งขึ้น หลังจากตื่นนอนเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กราบพระ สวดมนต์ พร้อมทั้งสมาทานศีล5หรือศีล8และนั่งสมาธิประมาณ 5-15 นาที เพื่อเตรียมพร้อมในการทำความดีต่อไป ถ้าทำอย่างนี้ได้เป็นประจำทุกวัน ก็จะติดเป็นนิสัย ทำให้เราเป็นคนที่มีความเคารพ มีวินัย มีความอดทน และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดี ห้องที่2 ห้องน้ำหรือห้องมหาพิจารณา คือห้องพัฒนานิสัยพิจารณาสังขารตามความเป็นจริง โดยมีหลักธรรมประจำห้องคือ สัมมาสังกัปปะ หรือการดำริถูก ซึ่งได้แก่ 1. การพิจารณาได้อย่างถูกต้องถึงความไม่งามและความเสื่อมของร่างกาย ความเป็นรังแห่งโรคของร่างกาย เพื่อสอนให้เราไม่ติดหมกมุ่นในกาม 2. ไม่คิดอาฆาตเคียดแค้นใคร เพราะได้พิจารณาเห็นถึงความเป็นรังแห่งโรคของร่างกาย และความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิต 3. ไม่เบียดเบียนรังแกใคร เพราะได้พิจารณาเห็นถึงความเป็นเพื่อนร่วมทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ และตายของคนทั้งโลก ลักษณะของห้องน้ำที่ดี 1. ขนาดห้องไม่ควรเล็กเกินไป หรือใหญ่โตเกินความจำเป็น 2. เน้นการแต่งห้องน้ำในเรื่องของความปลอดภัย ทำความสะอาดง่าย สะดวกต่อการดูแลรักษา 3. มีอุปกรณ์สำหรับใช้ในห้องน้ำที่ครบถ้วน มีคุณภาพดี และมีอายุการใช้งานยาวนาน 4. มีอุปกรณ์จำเป็นสำหรับเด็กและคนชรา พร้อมทั้งติดคำแนะนำวิธีใช้อุปกรณ์สมัยใหม่ไว้ในห้องน้ำด้วย วิธีการใช้ห้องน้ำอย่างถูกต้อง ห้องน้ำนั้นใช้ในการดูแลสุขภาพและความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และเครื่องนุ่งห่ม ให้ถูกสุขอนามัยในแต่ละวัน จะได้ไม่เกิดโรคต่างๆตามมา และใช้ขับถ่าย ซึ่งจะต้องทำการพิจารณาสิ่งที่เราขับถ่ายออกมาทั้งปัสสาวะและอุจจาระ เพราะสิ่งนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าสุขภาพของเราปกติหรือผิดปกติอย่างไร นอกจากนี้เราจะต้องรู้จักใช้น้ำอย่างประหยัด รู้จักซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหาย จัดหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาไว้ในห้องน้ำไม่ให้ขาด จัดตารางเวลาให้สมาชิกในบ้านช่วยกันดูแลรักษาและทำความสะอาดห้องน้ำ โดยเฉพาะการใช้ห้องน้ำจะต้องมีความเคารพเกรงใจผู้อยู่ร่วมกันในบ้าน ทั้งเรื่องการใช้ห้องน้ำและเรื่องอื่นๆ ที่สำคัญคือห้ามสูบบุหรี่และนำสุราเข้าไปดื่มในห้องน้ำ ถ้าทำอย่างนี้ได้จนเป็นนิสัย เราก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีความรับผิดชอบ ไม่เกี่ยงงาน ไม่มักง่าย ไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่อวดดื้อถือดี ดูถูกผู้อื่น เป็นคนช่างสังเกตและเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง ห้องที่ 3 ห้องแต่งตัวหรือห้องมหาสติ เป็นห้องสำหรับการพัฒนานิสัยตัดใจและใฝ่บุญ โดยมีหลักธรรมประจำห้องคือ สัมมาสติ คือการระลึกในสิ่งที่ถูกต้อง ได้แก่การฝึกประคองรักษาใจให้ผ่องใสเป็นปกติ ไม่ปล่อยใจไปตามอำนาจของกิเลส ฝึกระมัดระวังรักษาตัวในทุกๆเรื่อง ไม่ประมาทเลินเล่อ มีความรอบคอบเสมอ ตัดใจไม่คิดหมกมุ่นในกามตามแฟชั่นหรือกระแสสังคม และรู้จักใช้เหตุผลในการตักเตือนตนเอง ลักษณะห้องแต่งตัวที่ดี ห้องแต่งตัวที่ดีนั้นจะต้องมีที่เก็บเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับโดยแบ่งเป็นประเภทได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถทำความสะอาดได้ง่าย สะดวกต่อการใช้งาน การเก็บ และการดูแลรักษา วิธีแต่งตัวที่เหมาะสม 1. เลือกแต่งตัวให้เหมาะกับสถานที่ รู้จักให้เกียรติและเคารพสถานที่ ตลอดจนมารยาทในการเข้าสังคม 2. ใช้เครื่องแต่งตัวให้เหมาะสมกับฐานะ เพื่อตัดใจไม่ให้หลงในลาภ ยศ สรรเสริญสุข และรู้จักการวางตัวได้อย่างเหมาะสมตามสภาวะและฐานะที่ตนเป็น 3. ไม่ตกเป็นทาสของเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวตามกระแสสังคมหรือแฟชั่น เพื่อตัดใจไม่ให้ฟุ้งเฟ้อ ไม่สุรุ่ยสุร่าย และสามารถสั่งสมบุญกุศลได้อย่างเต็มที่ 4. แต่งตัวให้เรียบร้อย รัดกุม ปกปิดอวัยวะที่ก่อให้เกิดความละอาย และเป็นที่อุจาดตา 5. ไม่ควรสนับสนุนให้เด็กหมกมุ่นในกามด้วยการแต่งหน้าก่อนวัยอันควร อันจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมายตามมาในภายหลัง ถ้าหากว่าเราทำเช่นนี้ได้จนติดเป็นนิสัย เราก็จะเป็นคนที่ไม่หลงยึดติดในลาภยศสรรเสริญสุข และยังมีความสามารถในการควบคุมตนเอง มีความเพียรในการสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย ห้องที่ 4 ห้องอาหารหรือห้องมหาประมาณ คือห้องสำหรับการพัฒนานิสัยประมาณในการพูดและการใช้ทรัพย์สิน โดยมีหลักธรรมประจำห้องคือสัมมาวาจา เป็นการปลูกฝังการพูดให้พูดจาให้ถูกต้อง ได้แก่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ โดยให้พูดแต่สิ่งที่ดีงาม อ่อนโยน นุ่มนวล มีเหตุมีผล มีประโยชน์ เหมาะสมกับสถานการณ์ และเป็นสัมมากัมมันตะคือการปลูกฝังการกระทำให้ถูกต้อง ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม และเลือกทำแต่ความดี ลักษณะของห้องอาหารที่ดี 1. มีความสะอาด อากาศถ่ายเทสะดวก 2. แบ่งเป็นสัดส่วนระหว่างห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว และห้องรับแขก เพราะห้องอาหารนั้นจะต้องมีความสะอาด จึงไม่ควรเก็บอาหารไว้ในห้องรับประทานอาหาร ส่วนห้องครัวเอาไว้สำหรับปรุงอาหารและเก็บอาหาร 3. มีอุปกรณ์เครื่องใช้ครบถ้วนตามจำนวนสมาชิกในบ้าน และสามารถหยิบใช้ได้สะดวก 4. มีที่จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องปรุง ถ้วย จาน ที่หยิบใช้ได้สะดวก ปลอดภัย และรักษาความสะอาดได้ง่าย 5. ตกแต่งให้มีบรรยากาศที่สวยงาม สดชื่น เย็นตาเย็นใจ วิธีการใช้ห้องอาหารที่ถูกต้อง 1. ควรฝึกอบรมสมาชิกในบ้านให้รู้จักช่วยกันทำครัว สามารถที่จะให้คำปรึกษาและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกความสามัคคีในครอบครัวอีกด้วย 2. ควรฝึกสมาชิกในบ้านให้รู้จักการถนอมอาหาร รู้จักหลักโภชนาการเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และรู้จักประมาณในการใช้ทรัพย์ด้วย 3. ไม่นำสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่มาทำอาหาร และไม่นำสุรามาปรุงอาหาร 4. รับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว 5. ไม่พูดเรื่องร้อนใจขณะรับประทานอาหาร 6. ไม่กินทิ้งกินขว้าง ควรฝึกรู้จักประมาณในอาหารและประมาณในการใช้จ่ายทรัพย์ต่างๆ 7. เมื่อรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องเก็บทำความสะอาดโดยทันที เพื่อป้องกันการเพาะพันธุ์ของหนู มดและแมลงต่างๆ และยังเป็นการรักษาความสะอาดการตรงต่อเวลาอีกด้วย ถ้าหากทำได้เช่นนี้จนเป็นนิสัย เราก็จะเป็นคนที่มีความรอบคอบ มีนิสัยที่ซื่อตรงและเปิดเผย รู้จักการจัดสรรงบประมาณในการใช้จ่าย รักษาทรัพย์เป็น รู้จักถนอมและให้กำลังใจตนเองและผู้อื่นได้ ไม่เป็นคนที่พูดโอ้อวด ไม่มีมารยา เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัว และไม่เอาแต่ใจตนเอง รู้จักครองใจคนเป็น ห้องที่ 5 ห้องทำงาน หรือห้องมหาสมบัติ เป็นห้องสำหรับการพัฒนานิสัยใฝ่ความสำเร็จ โดยมีหลักธรรมประจำห้องคือ สัมมาอาชีวะ เป็นการปลูกฝังให้คนเรารู้จักการเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง เว้นการหารายได้จากการผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย ผิดจารีตประเพณี นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังนิสัยทั้ง 6 ประการคือ รู้จักการพูดอย่างเหมาะสม มีความเคารพในบุคคล สถานที่และเหตุการณ์ มีมารยาทดี เหมาะแก่บุคคลและกาลเทศะ มีความรับผิดชอบทั้งส่วนตัวและส่วนรวม มีความเคร่งครัดต่อระเบียบวินัยในการทำงาน และมีความเอาใจใส่ดูแลอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้สำนักงานต่างๆ ลักษณะห้องทำงานที่ดี 1. ทำเลที่ตั้งต้องสอดคล้องกับชุมชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อความเหมาะสมในการทำงานและเพื่อความสำเร็จ 2. ขนาดห้องต้องเหมาะสมกับจำนวนของผู้ทำงานและชนิดของงาน 3. ตกแต่งห้อง การตกแต่งห้องต้องเป็นไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน 4. สะอาดถูกสุขลักษณะและปลอดภัย 5. อุปกรณ์เครื่องใช้ในแต่ละห้องต้องเพียงพอ จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเพื่อความลงตัวและคล่องตัวในการใช้ วิธีการใช้ห้องทำงานที่ถูกต้อง ประการแรก มาทำงานให้ตรงเวลา มีวิริยะอุตสาหะในการทำงาน 2. ใช้พัฒนาความชำนาญในการทำงาน เพื่อเพิ่มพูนทรัพย์เป็นทางมาแห่งมหาสมบัติ 3. ใช้สติปัญญาในการประกอบอาชีพให้ประสบผลสำเร็จด้วยดีตามเป้าหมาย 4. แสวงหาความรู้เพิ่มพูนปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม สร้างเครือข่ายคนดีโดยไม่ก่อเวรก่อภัยกับใครทั้งสิ้น 5. ไม่หารายได้จากการผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย ผิดจารีตประเพณี 6. รู้จักการดูแลรักษาห้องทำงาน มีการจัดเก็บอุปกรณ์หลังจากทำงานเสร็จแล้ว นอกจากนี้ยังต้องรักษาความสะอาดและจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกครั้ง 7. มีโอกาสเพิ่มพูนเติมบุญเติมกุศลให้แก่ตนเองอยู่เสมอ ถ้าหากเราทำได้เช่นนี้จนเป็นนิสัย เราก็จะเป็นคนที่มีปัญญา มีเครือข่ายคนดี และมีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ห้องทำงานของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันไป บางคนมีห้องทำงานอยู่ที่บ้าน บางคนก็มีห้องทำงานอยู่นอกบ้าน แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นิสัยที่ดีๆที่ได้รับการอบรมมาจาก 4 ห้องดังกล่าว ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในห้องนี้ได้ ความรู้ดีๆที่ศึกษามาโดยตลอดชีวิต ก็ถูกเอามาใช้ที่นี่ มหาสมบัติจะไหลมาเทมาก็ห้องนี้ การฝึกสัมมาอาชีวะ ก็ฝึกในห้องนี้ ใครจะมีทรัพย์สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอามาสร้างบุญสร้างบารมี ก็เกิดมาจากห้องนี้อีกเหมือนกัน